สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับสามทีมที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับจะมีทีมไหนกันบ้างไปดูเลยครับ ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายในช่วงฟุตบอลโลก add เลยที่ ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า ครับ คู่แรกนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมชาติโครเอเชียนะครับวันนี้จะลงเล่นเกมนัดชิงที่สามกับโครเอเชียในบอลโลกครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมชาติโครเอเชียแล้วก็ทีมชาติโมร็อกโกนะครับผลงานหกเกมที่ผ่านมาในการลงเล่นบอลโลกครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการแพ้ในเกมนัดล่าสุดในรอบเซมิไฟแนลมาแล้วครับวันนี้อกหักมาเจอกันนะครับสำหรับทีมอย่างโครเอเชียนะครับตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้ก็สามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับนำทัพโดยลูก้าโมดริชครับโบรโซวิชมาเตโอโควาซิชเกมรับอย่างยอสโกกวาดิโอแล้วก็เดียนลอฟเฟนก็ถือว่าจะเป็นชุดหลักเลยครับวันนี้ของทางโครเอเชียนะครับส่วนทางทีมอย่างโมร็อกโกในวันนี้นะครับคู่เซนเตอร์จะขาดหายไปครับโรแมงซาอีสแล้วก็ทางอาร์เกิตนะครับส่วนที่เหลือสามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับฮาคิมซีเยกเอนเนซิรีบูฟาวโซฟิยานอัมราบัตนะครับอูนาฮีแบ็กสองข้างอย่างฮาคิมี่ก็มาร์ตราอุยครับลงเล่นกันได้ครบนะครับคู่นี้นะครับถือว่าดีกับดีมาเจอกันนะครับเกมรับดีด้วยกันทั้งคู่เกมรุกอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าสูสีกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเรื่องของเกมรุกผมก็มองว่าเกมรุกชุดนี้นะครับของทางโมร็อกโกดูวูบวาบและมีความคมมากกว่าทางฝั่งของโครเอเชียนะครับคู่นี้โอกาสสูงนะครับที่จะจบลงด้วยเก้าสิบนาทีดังนั้นเกมนี้ครับผมว่าเก้าสิบนาทีไม่น่าจะรู้เรื่องน่าจะดวลยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือไม่อาจจะไปดวลยาวถึงการดวลจุดโทษนั่นเลยครับดังนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมชาติโมร็อกโกไปดีกว่านะครับ คู่ที่สองนะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นเกมแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษในเวลาสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับเปรสตันนอร์ทเอนด์ครับทีมอันดับที่หกของตารางครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่าง คิว พี อาร์ ทีมอันดับที่สิบนะครับคู่นี้นะครับผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าแตกต่างกันลิบลับเลยนะครับทางทีมอย่างเปรสตันนะครับผลงานในการลงเล่นห้าเกมหลังสุดทุกรายการชนะคู่แข่งไปถึงสี่เกมด้วยกันฟอร์มกำลังดีครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่าง คิว พี อาร์ ซึ่งฟอร์มที่สวนทางกันนะครับทีมอย่าง คิว พี อาร์ ผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้คู่แข่งไปถึงสี่นัดและสถิติในการออกไปเยือนนี่ถือว่าไม่ดีด้วยนะครับการออกไปเยือนสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครและแพ้คู่แข่งไปถึงสามเกมด้วยกันดังนั้นเกมนี้นะครับทีมอย่างเปรสตันนะครับถือว่าได้เปรียบพอสมควรเลยครับฟอร์มช่วงหลังดีกว่าได้เล่นในบ้านด้วยวันนี้ก็ต้องการสามแต้มนะครับในการรักษาพื้นที่เพลย์ออฟต่อไปนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างเปรสตันไปได้เลยครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมลีกวันของอังกฤษในเวลาสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับขอหยิบยกเกมระหว่างทีมอย่างเบอร์ลี่นะครับทีมอันดับที่สี่ของตารางครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับที่ยี่สิบสองของตารางอย่างเบอร์ตันอัลเบียนนะครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างบาร์ลี่ผลงานช่วงหลังนี้สุดยอดครับเจ็ดเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปถึงหกนัดด้วยกันแล้วสามเกมหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองก็ถือว่าทำได้ดีมากครับชนะคู่แข่งมาสามเกมรวดกำลังมีความมั่นใจ วันนี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเบอร์ตันอัลเบียน ผลงานช่วงหลังครับไม่ชนะใครมา สาม เกมติดต่อกัน เกมเยือนนี่ถือว่าเน่าด้วยครับ ห้า เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลย ดังนั้นเกมนี้นะครับบาร์ลี่ถือว่าฟอร์มกำลังสดครับได้เล่นในบ้านด้วยเกมนี้เชื่อว่าเขาจะเก็บ สาม แต้มไปได้ไม่ยากแหละครับเอาละครับสามทีมในค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างโมร็อกโกให้เชียร์ทีมอย่างเปรสตันและเชียร์ทีมอย่างบาร์ลี่ไปได้เลยครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ